สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีนะคะ กับลาวเฉพาะกิจนะ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกห้า นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เป็นแค่แนวทางของตัวเลขแค่นั้นนะคะ สำหรับตัวเด่นของลาวสามัคคีก็คือ เก้า กับ หนึ่ง นะคะ ง่ายๆสั้นๆก็คือ เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า แปด แปด หนึ่ง แปด หก แปด เก้า หก หนึ่ง หก แปด หก เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หรือไม่งั้นเพื่อนๆก็รูดเอาตัวเด่นนะคะ สามตัวก็ สาม เก้า หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก หนึ่ง เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ สำหรับตัวเลขที่เราวางไว้เนี่ยมันมีแนวมันมี ที่มาที่ไปเด้อเพื่อนๆมันคำนวณมันใช้สูตรสามคำนวณเด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ไขว้เอาง่ายดีเด้ออย่าลืมมาซื้อลาวเฉพาะกิจด้วยนะ ลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือศูนย์กับแปดนะคะ ตัวรองก็คือสองกับสี่เนาะ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด เก้า ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สามตัวก็ห้า แปด สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง สอง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง แปด สี่ ไม่มีจับเอาเองเด้อเพื่อนๆจับคู่ไขว้ก็สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ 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 สอง สอง แปด แปด สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด สอง สอง แปด แปด สี่ สี่ แปด นะ ง่ายๆสั้นๆนะคะ อย่าลืมมาขึ้นไปซื้อลาวเฉพาะกิจด้วยเด้อลาวเฉพาะกิจก็ลงมาซื้อข้างล่างด้วยนะ เนี่ยเลขสี่ตัวนี่มันง่ายดีไม่ต้องไปจับเยอะนะคะ เขาขอให้ทุกคนโชคดีนะ ไม่ต้องไปลงไปลูดออกจับคู่ไขว้เอามันง่ายดีถูกก็คือถูกไม่ต้องเสียเงินเยอะนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ เฮงเฮงปังปังเด้อ